วิเคราะห์บอลวันนี้โดยสังเวียนสนามหญ้าโอเคครับทุกคนวันนี้เป็นการวิเคราะห์ระหว่างคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับอาร์เซนอลนะครับเป็นยังไงบ้างมารับชมกันนะครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้จะมาในแผน 4-2-3-1 ครับ ผู้รักษาประตูจะใช้งานอันเดรโอนาน่าครับ หลัง 4 คนนะครับ มาดูที่แบ็คขวาก่อน แบ็คขวาวันนี้จะเป็นอารอนวานบิซาก้าครับ ส่วนแบ็คซ้ายเนี่ยก็ยังคงเป็นดิอาโก้ดาลอตเซนเตอร์คู่นะครับจะมีการเปลี่ยน 1 ตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ทางซ้ายเนี่ยจะให้จอห์นนี่อีแวนยืนนะครับ ส่วนทางฝั่งขวาเนี่ยจะดันเจ้าหนูวิลลี่คัมบาร่านะครับมายืนนะครับในวันนี้เนาะส่วนกองกลางนะครับที่ใช้งานในวันนี้นะมาดูกันทางซ้ายนะครับจะเป็นคาเซมิโร่นะครับทางขวาเนี่ยจะเป็นเจ้าหนูคอบบี้ไมนูนะครับแล้วก็ล่าสุดเลยนะครับตอนแรกคิดว่าจะเป็นเมสันเมาส์นะครับ <laughs> ที่ยืนสูงนะครับแต่ว่ามีข่าวว่าเจ็บนะครับก็คือ confirm โดยเทนฮากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าหนูเมสันเมาส์นะผมคิดว่าน่าจะเข็นบูโน่เฟอร์นันเดสลงในวันนี้นะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะก็น่าจะกลับมาซ้อมแล้วนะครับถ้าเท่าที่ติดตามข่าวนะครับผมเรามาดู3ประสานแดนหน้ากันครับสำหรับริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นอเลฮันโดกานาโชครับทางฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นปีกร้อยล้านแอนโทนีครับส่วนหน้าเป้าวันนี้ก็ยังคงใช้งานเจ้าหนูลาสมุทฮอยลุนเหมือนเดิมครับผมเรามาดูผู้เล่นนะครับที่บาดเจ็บของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับอัปเดตกันนิดนึงนะคนแรกครับเป็นลุคชอครับอองโตนี่มักซิยาวนะครับวิกเตอร์ลินเดเลฟมาคัสแรดฟอร์ดในไลน์ของแรดฟอร์ดเนี่ยจะต้องเช็คอีกทีนะครับเพราะว่าผมเนี่ยตอนที่ตามข่าวเนี่ยมีชื่อว่ากลับมาซ้อมกับทีมแล้วนะครับมาดูรายต่อไปครับสกอตแม็กโทมิเน่ครับไทเลลมาลาเซียนะครับแฮร์รี่แม็กควายนะครับแล้วก็ล่าสุดเลยนะครับที่เพิ่งเจ็บมีข่าวเมื่อวานนี้เองก็คือเมสันเมาส์ครับ
โอเคเรามาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดของแมนยูกันนะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะครับชนะไป 1 แพ้ 1 แล้วก็เสมอ 3 การแพ้เนี่ยเป็นการแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซนะครับเจอพาเลซถล่มไป 4-0 นั่นแหละครับนะตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ 8 ครับโดนเชลซีแซงมาแล้วแต่แต้มเท่ากันนะครับผม โอเคครับเรามาดูกันต่อที่อาร์เซนอลกันบ้างนะครับสำหรับอาร์เซนอลวันนี้จะมาในแผน 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูก็ยังเป็นคนเดิมเลยดาบิดรายานะครับเจ้าของรางวัลถุงมือทองคำนั่นเองนะครับหลัง 4 คนนะครับเรามาดูกันที่ฝั่งขวาก่อนฝั่งขวาเนี่ยจะใช้งานเบนจามินไว้ส่วนแบ็กซ้ายนะครับก็จะเป็นซินเชนโกลงมาแทนโทมิยาสุในแมตช์ที่แล้วนะครับ สำหรับเซนเตอร์นะครับ2คนก็เป็นคู่เดิมเลยเป็นกาเบรียล มากาเยสยืนกับวิลเลียมซาลิบานะครับเรามาดูกันที่กองกลาง3คนกันบ้างนะครับก็เหมือนเดิมครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับเพราะว่าสำรองอาร์เซนอลเนี่ยบางคนก็ไม่สามารถทดแทนตัวจริงได้นะครับฝั่งซ้ายจะเป็นเดคันไลท์ครับฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นมาตินโอเดกาดส่วนตรงกลางเนี่ยนะครับก็จะเป็นโทมัสปาเต้ครับเกมสำคัญหรือเกมหนักๆแบบนี้นะครับต้องเป็นโทมัสปาเต้เท่านั้นครับในลายผมมองว่าในลายของจอร์จินโญ่เนี่ยจะค่อนข้างช้านะครับค่อนข้างช้าไปสักหน่อยนะครับส่วน3ประสานในแดนหน้านะครับก็ฝั่งซ้ายเนี่ยมาดูกันเป็นเลอันโดทอสซาครับที่ฟอร์มกำลังโอ้โหต้องบอกว่าดีมากๆนะครับถึงขั้นเบียดมาติเนลลี่ไปเป็นสำรองเลยนะครับฝั่งขวาจะเป็นบูกาโยซาก้านะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยนะครับก็จะเป็นเจ้าหนูไคฮาแวตนะครับคือปกติเนี่ยไคฮาแวตเนี่ยเขาไม่ได้เล่นหน้าเป้านะครับทุกคนคือพอจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะอยู่ในตำแหน่ง false nine นะครับเรามาอัปเดตผู้เล่นที่บาดเจ็บของอาร์เซนอลกันบ้างนะครับตอนนี้ในทีมไม่มีใครบาดเจ็บเลยครับโอ้โหสภาพทีมต้องบอกว่าดีมากๆตั้งแต่ทิ้งทีมแพทย์ทีมเก่านะครับไม่ใช่เรียกว่าทิ้งเซ้งทีมแพทย์ทีมเก่าให้กับแมนยูไปนะครับตอนนี้แมนยูก็รับภาระไปแทนนะครับผม เรามาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลกันถือว่าทำผลงานได้ดีเยี่ยมเลยครับชนะ 4 แพ้แค่ 1 นะครับตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 1 ของลีกครับโดยมีแมนซิตี้ตามหลังอยู่ 1 แต้มนะครับก็อย่างที่บอกครับใครพลาดเสียแชมป์ทันทีครับเพราะว่าแมนซิตี้ก็แข่งน้อยกว่า 1 นัดด้วยนะครับผมโอเคเรามาวิเคราะห์คู่นี้กันครับสำหรับคู่นี้นะปัญหาหลักๆเนี่ยมันจะมาอยู่ที่เจ้าบ้านนะครับเพราะว่าผู้เล่นบาดเจ็บนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ส่วนมากเนี่ยก็เป็นตัวหลักตัวแบกของทีมทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในรายของแฮร์รี่แม็กควายนะครับบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับการขาดหายไปของทั้งสองคนเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อทีมค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเกมการสร้างสรรค์เกมที่มาจากบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับหรือจะเป็นเกมรับที่เหนียวแน่นของแม็กควายนะครับต้องบอกว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยแม็กควายเนี่ยร่างทองเลยนะครับคือทุกคนมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ชัดมากๆในแมตช์ที่เจอพาเลซนะครับเห็นได้เลยเอาคาเซมิโร่ไปยืนแทนเนี่ยเป็นยังไงนะครับและเกมนี้เนี่ยผมบอกเลยต้องมาเจอจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลที่ฟอร์มร้อนแรงสุดๆเนี่ยนะครับต้องบอกได้ว่าพร้อมตบไม่สนทีมไหนเลยนะครับบอกแบบนั้นได้เลยนะครับแต่นะครับใจหนึ่งเนี่ยผมก็คิดว่าแมนยูเนี่ยคงทำให้อาร์เซนอลสะดุดได้นะครับเพราะว่าได้เล่นในบ้านนะครับเพราะที่นี่คือโรงละครแห่งความฝันนะครับไม่ใช่สวรรค์ของทีมเยือนแน่นอนครับแต่อีกใจนะครับก็คิดว่าแมนยูคงจะไม่เอาอะไรแล้วในแมตช์นี้นะครับเพื่อไปลุ้น FA ครับนะครับเพราะว่า FA เนี่ยถ้าเกิดได้แชมป์เนี่ยนะครับก็มีสิทธิ์ได้ตั๋วไปยูโรป้าไปในตัวเลยนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยนะครับสกอร์ที่คาดนะครับผมคิดว่าแมนยู2อาร์เซนอล2ครับ นะครับทุกคนดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ